โอ้ปีนปีนได้ป่ะนี่ปีนได้ป่ะโอ้
ปีนปีนปีน ปีนปีนปีน
เก่งจังเลย โอ้สวัสดีตอนเช้าครับผมทุกคนนี่แหละเขาเอิ้นฟ้าปีนของแท้นะครับผมวันนี้น้องเพลงพิณก็หัดปีนเผาอยู่นะครับผมโอ้ยลูกข่อยสวัสดีครับผมเพียงพิณเออลูกข่อยก็อยากนอนคักแน่เลยได้พี่น้องนี่เออตอนนี้กำลังเบิ่งเป็ดเต้นอยู่นะครับผมวันนี้พ่อเบสกับแม่นุ่นนะครับผมจะเดินทางไปเซ็นทรัลอุบลตอนนี้แม่นุ่นของเฮากินหยังเนาะเหียนได้เหียนเอามันนี่กินอีหยังล่ะเนาะก็ส่งเสียบแต่ผู้ มันบดมันบดเออมันบดจังไหนมันก็เหนียวแต่บุวันนี้พ่อเบสกับแม่นุ่นก็มีภารกิจไปจ่ายอีกแล้วนะครับผมเออขี่รถผ่านยามใดก็มีแฮงนะครับผมมื้อนี้เฮาจะไปจ่ายค่าส่วนต่างของบ้านเฮานะครับนี่ขี่รถผ่านฟิว ไปโหลดนะครับผมแค่ส่วนต่างวันนี้ก็ขนลุกแล้วนะครับทุกคนมาฮอดธนาคารแล้วเรียบร้อยแล้วก็จ่ายแล้วไปที่เรียบร้อยคือกันนะครับผมหลังจากจ่ายเสร็จนะครับผมเมนูของเฮาบอกว่าอยากกินขนมปุยฝ้ายว่าซั่นได้ขนมแล้วแล้วนะครับผมเมนูของเฮาก็เลยพามากินอีหยังน่ะอ่าบีบีก้อนนะครับผมโอ้ ก็มากินท่าทางแท้เนาะผลมื้อเมนูของเฮาทั้งสิกินทั้งสิคุยงานนะครับทุกคนใส่เสื้อน้องเพลงพิณมาพร้อมเก๋สุดๆไปเลยนะครับผมหลังจากกินเสร็จเมนูของเฮาก็เหยียดเคียงในจะข้าวกลับมาบ้านครับผมตะเว้นตกดินแล้วนะครับผมมาเล่นบ้านจักคราวแล้วก็มาหาน้องเพลงพิณของเฮานะครับผมมาฮอดบ้านแล้วโอ้คิดถึงสุดๆไปเลยน้องเพลงพิณเอ๋ยเอิ้นเพลงพิณขี้แตกกำลังเปลี่ยนสุดนะครับเปลี่ยนสุดแล้วแล้วก็ได้เวลาเข้าห้องเข้าห้องนอนนะครับผมยามเช้าเอาไปไว้พุ่นยามแลงเอามาไว้พี่ไปเบิ่งน้องเพลงพิณของเฮาพลิกโตกันเลยทุกคนเอ๋ย เพลงพิณ
สิควมบ่ล่ะสิปีนบ่ล่ะ
วาย ทำอะไรน่ะโอ้ยเก่งแท้เนาะปุ่นปุ่นปุ่น ฟ้าสั่นก็จีดังๆเลยบ่ลูกจีดังๆโอ้วันนี้ทำไมเก่งจังล่ะคะ
พับไปยังแขนข้างนี่เอาออกมา
อืม อืมโอ้ยเก่งครับคุณ อ้ายสั่นก็ วาย
มือขาแบบ
เออขากับบีบดีตั้ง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 อืม วาย เก็บขาดีๆหน่อยอืมที่ดาบอลเก็บขาดีๆ เบิ่งนะพี่น้อง ปาดตัวเก่งแต่เนาะโอ้ปีนปีนได้ป่ะนี่ปีนได้ป่ะโอ้
เอาปีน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  ปีนปีนปีน
เก่งจังเลย
โอ้คือเก่งเลยวะ
โอ้คือเก่งแต่ว่าพี่เก็บป่ะไหมเอามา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 เว้ย พี่ได้ป่ะนี่
ปีนก็เป็นเว้ย
อืมพี่ได้ป่ะนี่
พลิกมาแล้วพลิกมาลูก
ใส่ใส่ใส่ลองมาลองมา โอ้คือเก่งแต่ว่าเก่งแต่ว่าเอามาเอามา ฮ่าว่าแต่ไม่เห็นฮ่านี่แน
เอาพลิกพลิ่กพลิกพลิก
สุดยอดเลยสุดยอดเล
เอาพลิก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 
ย เยอะเอ้าโอ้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 เอาไหมเอาไหมลูกเอาเอาดีครับเออดีครับดีครับ
ปีนมันมันสิไว้นะ เอาปีนปีนปีน
เปลี่ยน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 เร็วเร็วเร็วอืมฟ้าเปลี่ยนแล้วเร็วฟ้าปีนไลโชว์เร็วฟ้าปีนไลโชว์เร็ว ไอ้เอ้ยเอ้ย
เอาปีนปีนปีน
เอ้ย เอาอีกเอาอีกเอ้ ยอ่าเดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วย ปั๊บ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 เดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วยอ้าวเก่งจังเลย
หงุดหงิดสมัด
โอ้ยกว่าหนูจะปีนได้นะพี่พินนะ
หัว
อืม
หัว
หัวหนูจนว่าผู้เวิร์ดกว่าหนูจะปีนได้
หัวไหนคือฟูงสัน
โอ้ย จะไม่ขับ
เออ
อืม
คือฟูงสิ
เมื่อกี้พ่อกับแม่ไปดูบ้านหนูมาได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
โอ้ยไก่เสร็จแล้วเด้อ
ใกล้เสร็จอ้าว
โอ้ยขวัญ
ขนมาขนมาขนมา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมหนูจะก็ได้อยู่บ้านงามแล้ว หืม ว้าย เหรอ ยังไงลูก เหรอ อาบน้ำไหมตอนเย็นนี่ <laughs> โอ้ยุ่ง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 
เสร็จละ เอาเนี่ยซอสยุ่งมาซอส
ไปไปไป
มันสิกัดคน